If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. So here's the story from A to Z. You wanna get to me, you gotta listen carefully. We got M in the place who like it in your face. Got T-I-M-C who like it on the easy way. There's a chance for me. And me, how you see? Anybody that and all that.
Listen to your heart is singing. My heart goes sha-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-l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 a, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la, sha-la-la-la, just for you.
เข้าไป อยากจะรู้ในใจเธอนั้นคิดอะไร เธอจะเหงา เธอจะเหงา เธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหมเธอ โอ้ แค่อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง เธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรับใครสักคน โอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน
โอ้ขอโทษ
เที่ยง ก่อน
ขอโทษนะ
หายละหายละ
โอเคครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนขึ้นสู่เรือสำราญของพวกเราอีกครั้งหนึงนะครับ ผมกัปตันพีทและ
อ๋อหมายถึงว่าพอเราบอกว่าขึ้นเรือสำราญเสียงอูดมันเลยดัง
ลองมาอีกรอบไหมลองมาอีกรอบ ขอต้อนรับทุกคนขึ้นสู่เรือสำราญของพวกเราครับ เอา
ช็อต feel มากช็อต feel มาก
ครับผมกัปตันพีทและกัปตันฟอร์ดนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับร่องเรือไปท่ามกลางท้องทะเลอันกว้างใหญ่
ครับผม
พร้อมกับโชว์มากมายที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสุขสำราญกันตลอดเส้นทางเลย
เรียกได้ว่าเมื่อกี้เนี่ย1 ใน 4 one half phone
คือเดี๋ยวเราจะแสดงโชว์ต่อกันจนถึงอีก 4 วันข้างหน้า
ทุกคนจะห้ามลุกไปไหน Everyone sit here.
อือฮึ Until 4 day
Show have 4 hour นะ
ฮะ
Hour แล้วช่างมันเถอะ สุมาเตอร์ครับ โอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
ยังเรายังมีเวลา
โอเค
<laughs> ไม่มาคุยกันหน่อย
อยากให้ทุกคนแบบตบมุกเฉยๆเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา
อ๋อเหรอ
เนี่ยคนไทยแท้
เฮ้
เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา อันนี้ค่อนข้างจะมั่วนิดหนึ่ง
เพื่อไม่เป็นการเสียเลวา ผมว่าเล่นอีกรอบเนี่ยน่าจะโดนตีแล้วครับ
เก่งอย่างนี้ที่จริงโชว์วันนี้ทุกคนเดี๋ยวจะมีโชว์เดี่ยวของพวกเราด้วย
ใช่ เรียกว่าตอนนี้มันเป็น session แบบว่า greeting เป็น feel แบบว่าสมมติเราขึ้นเรือสำราญใช่ไหมกัปตันจะออกมาสวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราจะพากันไปทีละขั้นตอน
ที่ตอนขั้น We go step by step.
Yes, now we are on like reception.
你说英文，我说英文，你说泰语，我说英文可以。
Really?
你可以说泰语，我说英文可以。
可以可以
对，
Okay,
可以，
let's try นะ
可以。
Now we are on reception
啊？
room.
你说泰语，你说พูดภาษาไทยอ่ะ
อ๋อ sorry sorry
อ๋อ 我说英文可以
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โทษทีโทษทีพอดี I'm คน
可以可以
English
Yeah.
yeah
อ่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่แผนกต้อนรับครับ
Now we hear reception.
เราทั้งสองคนกัปตันพีทและกัปตันฟอร์ด
我们在这 reception 我们在这里 reception 可以吗懂吗โอ้ยพูดตรงตายละ reception 怎么说啊โอ้ตรงทิ้งพูดตรงกว่าเดิม <laughs> ไปต่อ
เครียดโอเค ซึ่งโชว์ต่อไปเนี่ย มันถึงเขาเรียกว่าบนเรือสำราญนะครับ มันจะมีแค่กัปตันไม่ได้
ใช่
มันจะต้องมีเขาเรียกว่าทีมแบบ
cruise
cruise yeah
เขาเรียกว่าใช่ไหม cabin crew
cabin crew
cabin crew
yeah cabin crew our cabin crew will coming
Yeah, we have a cabin crew. You know cabin crew.
โอ้
Why 你们听不懂
ฟอร์ดว่าถ้าเราไม่มีพิธีกรเนี่ย โชว์เนี่ยจะจบกี่โมง
โอ้ได้ยาวๆพูดเลยมาดิ
โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบกับเจอไปโชว์อ่ะนะพูดแทนพี่สิ
โอเค
ก่อนที่เราจะไปเจอกับโชว์ต่อไปนะครับ เราจะต้องมาซาวเสียงมาก่อนว่า ลูกเรือทุกท่านเนี่ย พร้อมหรือยัง
เฮ้ยคิดได้ไงอ่ะ
เอาคิดได้สิ
อัศจรรย์มากอ่ะมาเราลองเริ่มเราแบ่งเรือเป็นปีกขวา
ปีกขวา
ปีกซ้าย
ปีกซ้าย
และปีกกลาง
ปีกกลาง
ปีกกลางนี่อร่อยนะกล้ามเนื้อเยอะ
หิวเลย แต่ถ้าเกิดใครชอบสะโพกก็ติดมันนิดนึง โอเค
ฟอร์ดเชื่อไหมว่าคนแปลเนี่ยเก่งมากเลยนะ 翻译的这个人很厉害นะ อ๋อ คุณลุงพูดเช้าฟาดฝัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเขาก็แปลได้นะ
ชาวฟ้าผัดผักกินข้าวผัดผักครับ
อ่า
หมูหมึกกุ้ง
อุ่นหุนตุ่มต้มนึ่ง อ๋อ something random นะโอเค 伟伟他会翻译นะ我们讲一下比较难一点的词咯
ไม่ค่อยเหมือนเรือเท่าไหร่ครับ
อะไรนะฮะ
ไม่ค่อยเหมือนเรือครับ
เหมือนเรือไหม
ผมว่าผมเหมือนชามนะครับ
อันนี้เหมือนหวันเหมือนหวันเส้นก็หวัน
อ่ะเสร็จแล้วครับเท่านี้เลย
คุณนะคุณนะคุณดูก่อนอีกคนหนึ่งยังแบนอยู่เลยฮะ คุณ ฟอร์ด ยังไงดี ค่อยๆปั้นมันหลายอ่ะ还有最后30秒นะโอเค不能混นะ你不能混นะ谁混นะ我中间去找你นะ
โอ้ยเรืออยากลงน้ำแย่แล้วเสร็จนะ
คุณฮะอย่าเพิ่งลงกลัวลงปุ๊บแล้วจมเลยนะฮะ โอเคอ่ะเขาดาวนะฮะ5 4 3 2 1 0หมดเวลาอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอ่ะก่อนอื่นขออนุญาตให้คุณทั้งสองคนนะ represent นะครับเรือของคุณก่อนนะฮะ你给大家展示一下你弄的船นะหน้าตาเป็นยังไง อ๋อทองหยิบ
ลูกไล่ทองหยิบ
อ๋อ อ่ะเราดูจากเรือแล้ว我们从他们两个人的作品นะ你觉得谁赢谁输นะ นี่เหรอ หลังจากที่เราดูเรือแล้วสภาพเรือแล้วนะฮะ รูปลักษณ์ของเรือ อัตลักษณ์ของเรือเนี่ยคุณคิดว่าใครจะชนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งใส่ไอ้นี่เลยอย่าเพิ่งใส่ตัวของลูกแก้วเลย
ครับผม
ว่ามันจะจมไหม มา ทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ我们先试一下นะโอเค มา three two one go คุณ เรามีนี่也有นะ惩罚等一下นะ
โอเคครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เราจะศึกษางานพี่ๆก่อนไหม
ได้
เนาะหรือว่า
พี่แนะนำ
ให้น้องๆก่อนดีกว่า ให้ฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ให้ฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
ได้เลยครับ
你们先你们先นะโอเค
ลองดูค่ะ
ลองดูอ่ะ ชัญญาฮะ
ค่ะ
คุณเป็นผู้ชนะคุณมีสิทธิ์ทำโทษเอย่าคุณจะทำโทษอะไรอะไรก็ได้
ทำโทษอะไรหนู
อุ๊ย ไม่กล้าทำเลยทำเสียงอ่อน
ทำได้ทำได้ สักหนึ่งสักหนึ่ง อ้อน
โอ้ยเขาปกติเขาอ้อนอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้อง
撒娇แล้วนะโอเคนะ
มันก็จ้องตา
จ้องตา
10 วิ
แต่
10 วิ
10 วิเองเหรอ
10秒对视นะใช่ไหม
มีขอเวลาเพิ่ม
ฮะเอา10秒对视อ่ะ10วิ10วิ10วิแล้วกัน
ชั่วโมง รอเล่น
ได้นะ
เราพูดสิ่งนะโอเคอ่ะ10วิ10วิอ่ะเดี๋ยว
แต่ว่าจมูก
คุณแรกก่อนคุณแรกก่อน
ขอจมูกชนกันได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวมันจะแบบไอ้นี่เกินเดี๋ยวมันจะห่างไกลกันเกิน
อ๋อโอเค
เพราะมันอาจจะจ้องตาแบบห่างไกลก็ได้
一点点一点点
เอา一点点一点点นะโอเคนะได้ได้ได้ใกล้นิดหนึ่งได้โอเคอ่ะเสียจังหวะท่านะโอเคนะ three two one go
ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ขอทำใจแป๊บนึงโอเค
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
ปรบมือ鼓掌一下好不好ทุกคนนะ大家你们的期待来了นะ
และรอบนี้เป็นรอบของผม
เดี๋ยวเรามากำลังใจให้กำลังใจตรงนี้ คุณนะ
ทุกคนอยากได้อะไรครับ你们想要什么吗รบกวนพี่เจิ้นแปลกลับมาให้หน่อยครับ
มันไม่สามารถแปลได้นะสินี่ที่เขาขอมาถ้ามันเจ๋งเลย我可能
ทุกคนอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ โอ้ยไม่ได้不可以不可以
啊不可以นะ祈求在哪里นะอ่ะเอางี้แล้วกันเขาบอกว่าให้คุณเหมือนกันอย่างนี้กัน same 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 same
Same same
แต่นี่ไว้ตรงกลางก็ได้放在中间可以吗
อยากได้อยากได้
ใส่ได้เลย
อยากเห็นอยากเห็น
ใส่ได้
你是说可以啊？อันนี้ไม่ต้องการใช่ไหม
เอางี้ผมรู้แล้ว ปกติเนี่ยเวลาเกมจ้องตาพี่พีชอบทำหน้าแบบชอบแกล้งผม
อ่า
รอบนี้ ต้องแบบห้ามทำหน้าอย่างนั้น
อ่า
ต้องจ้องตาด้วยความรัก
他说他们也来一个对视，对吧？可是每次对视的时候， PP 会做这样的脸的。可是他说这次呢， PP 呢要对他做的脸就是我很爱你，我特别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 的爱你，โอเคไหม
เอาสัก20วิแล้วกันให้ทุกคนช่วยนะ
他说20秒，大家一起倒计时
นะทุกคนช่วยนะทุกคนช่วยนะโอเคไหมโอเคมา
โอเคนะ
20วินะ
เรามาดูกันดีกว่านะ
ทุกคนนับนะทุกคนนับนะ
นะโฟนนะโฟนดูนะ
เปิม
เลยครับ
เก็บไมค์ฮะเก็บไมค์ฮะ
เก็บไมค์ก่อนนะ
ไมโครโฟนนะไมโครโฟนไมโครโฟน
ผมถือให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะโอเคฮะทุกคนพร้อมนะตอนนี้จะมาหอเลยอุ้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 ยเดี๋ยวทุกคนนับพร้อมกันนะ So ladies and gentlemen, we got the countdown together. Okay โอเคนะ 1 to 20 นะ โอเค 3 2 1 go. 1 2 3 4 5 6
ตาย
7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 แล้วอะไรต่อนะ 15 然后是什么？不知道หรอ 15 15 โฟร์นะ 15 แล้วอะไรต่อนะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะชัญญา 15 แล้วอะไรต่อ
จำไม่ได้
เลยเหรอ
ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
15 14ไม่ใช่ไม่ใช่ 16 17 18 19 16 พี่ก่อนละกันพอปิดท้ายแบบจบจบเลยสวยๆเลย
ได้ดิ
พีทเจไหนซื่อนี่พีท
มา
คือว่าทุกคนมีเท่มีน่ารักไปแล้ว คืออยากได้แบบพอดีวันนี้โดนัทมาด้วย
พี่โดนัทอยู่ไหนพี่โดนัท
โดนัทอยู่ข้างบนบนสุดบนสุด
อยู่ไม่เห็นนะโดนัทจะไหนโดนัทจะสักเนี่ยนะ
คือพี่กังวลว่าเห็นบอกว่าโฟร์ทบอกกับฟอร์ดว่าแบบวันนี้โฟร์ทไม่มีคู่น่าจะคิดถึง ลองแสดงความคิดถึงส่งไปถึงโดนัทที่อยู่ท้ายหน่อย
他说波今天的一个人在台上可能很孤独นะ因为他โดนัท还没有来的โดนัท没有上台นะ可是
โดนัท โดนัทครับ
โดนัท在那边呢โดนัท在那边啊你做的动作怎么动作都可以呢就是让โดนัท感受得到呢就是你特别想念他啊 3 2 1 go
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ใช้ไมค์ครับใช้ไมค์โอ้
โอ้ย不能用麦克风นะ
ง่ายง่ายไปมันง่ายไป
โอ้โดนนั้นดังๆก่อนเลย
เอาไปเอาไปเอาไป
ดังๆเลย大声一点大声一点
เอ้ย
เอาภาษาจีนด้วยภาษาจีนด้วยภาษาจีน中文中文中文
中文中文
พี่บอกด้วยโอเคปรบมือ很会นะ很会นะโอเค
เดี๋ยวเรื่องของผม
เดี๋ยว
สุดท้าย
แล้วเมื่อกี้ก็อยากจะตะโกนช่วยบอกรักพี่โดนัทหน่อยแต่ไปแล้ว
โอ้คิดตรงกัน
มีอีกหนึ่งอย่าง
มีหนึ่งอย่าง
อันนี้เป็นมุกชุด
มุกชุดโอเค是一个梗นะ是一个
ขอให้คุณโพสท่าตลก
啊做一个比较
ก่อน
搞笑的动作นะ搞笑
ท่าให้ตลกก่อน แต่ขอให้ช่วงล่างต้องตลก แต่ช่วงบนต้องเท่
下面要很搞笑，可是上面的要很酷。
จะตลกไม่พอช่วงล่างต้องตลกช่วงข้างบนต้องเท่
แต่พี่ว่าโอเคโอเคตอบ
ช่วงบนต้องเท่แต่ช่วงกลางเนี่ยต้องเซ็กซี่
ไหนลองทำให้ดูหน่อย ทำด้วยกัน ไม่ผมแบบต้องการที่เป็น reference ไงครับพี่ฟอร์ด
An example.
โอเค
I will leave the door open โชว์เข้าไปเออ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออเออ
ข้างล่างต้องตลกข้างบน